สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วกับช่อง
คอมะ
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 EP ที่ 10 วันนี้ อู้
Yeah ขอโทษสำหรับเสียงนะคะ เพราะว่าซิดนีย์ in winter ซึ่ง I'm under weather นิดนึง แต่ก็แบบ better to not showing up at all. What are we talking about today?
Okay, so topic for today is red flags. Let's talk about something that we should be worried about, prepare to
อืม Yeah. อืม
as a woman. เพราะว่าทุกคนมี standard ของตัวเอง red flags ที่เราสองคนอะรู้สึกว่าเราจะ say no เลยถ้าผู้ชายอะที่เข้ามาในชีวิตเราเขามีข้อนี้สิ่งนี้เป็นแบบคร่าวๆอะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็มีหลายข้อแหละแต่วันนี้เราเอามาคร่าวๆก่อนให้ฟังฟังกันดูเล่นๆให้พอรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างวะที่สองคนเนี้ยเขาจะแบบอุ๊ยไม่ชอบอะอีอะไรเงี้ย
พฤติกรรมนิสัยใจคอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบและเพื่อนฉันก็ไม่ชอบและฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าชะนีทุกคนไม่ชอบ
อือหือถูกต้อง
นะคะ
โอเคมาเริ่มเลยมาฟังกันเลยว่าอะไรที่มันจะอีเรา
Lack of self control
อือหือ
คือ control ตัวเองไม่ได้ทุกเรื่อง เช่นแบบเรื่องอารมณ์ เรื่องความต้องการ
อืม
เรื่องทุกสิ่งอย่างอยู่ control ตัวเองไม่ได้เลยมาหงุดหงิดใส่โดยใช่เหตุไม่มีเหตุไม่มีผลอยู่ดีๆก็หงุดหงิดทำอะไรก็หงุดหงิดใส่เป็นแบบ negative vibes ให้กูตลอดอะไรเงี้ยอันนั้นนะคือ red flag เลย
แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะ
นะน้อง
อารมณ์เสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคนมันแยกแยะไม่ได้อะถูกปะ
เออใช่
ใช่แล้วมันให้วันของเราอะมันเสียไปด้วย
เนาะ ใช่
เพราะบางทีอะเราตื่นมาเราว้าววันนี้สดใสจังเลยแล้วคนข้างๆของเราแบบมืดมนมาก
<laughs>
มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบมันไม่ happy ไปด้วยอะเพราะว่าอะคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เราแคร์นะมันเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันอะเนาะ
Yeah อืม เนี่ย ใช่ คนที่เราอยู่ด้วยเราก็แบบหวังให้เขามา cheering up เราอะอยากให้เราแบบว่า cheer up ไม่ใช่แบบทำให้เรา feel down อะก็เลยแบบเออเรื่องควบคุมอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะทุกคน
โอเค
And you next.
มันอาจจะฟังดูรุนแรงนิดนึงมันก็คงจะเป็นหัวข้อที่มันขัดแย้งค่อนข้างเยอะในสังคมปัจจุบัน
อือหือ
แต่ว่ากูจะไม่อยู่กับคนที่ asking for 50-50
โอ้
ผู้ชายคนหนึ่งอะถ้าเขาพร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งอะเคยได้ยินไหมว่าเขาสามารถย้ายภูเขาอะคือผู้ชายที่รักผู้หญิงจริงๆคนหนึ่งอะเขาสามารถดูแบบเขาสามารถทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้อะ
อืม
A man will move a mountain for you อะ
yeah
อืมซึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่าลี่จะเป็นคนที่ปะจะไปบอกให้เขามาดูแลลี่ทุกอย่างหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราอยู่ในระดับที่เราดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าเราอยู่ในจุดนี้เราด้วยตัวของตัวเองอะ เราดูแลทุกอย่างที่มันควรจะต้องดูแลด้วยตัวของเราเองแล้ว
อืม yeah
แล้วถ้ามันมีคนที่มันเข้ามาในชีวิตเราแล้วมันไม่ได้ ส่งเสริมให้เราอะเป็นคนที่ดีขึ้นหรือมีอะไรที่ดีขึ้นอะเราจะไม่อยากมีเขาอยู่ในชีวิต อืมแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต
จริง จริงจ้ะ
ลี่ไม่ได้อยากพูดถึงว่าเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชายนะไม่ใช่พูดถึงว่าเอาผู้ชายจะต้องทำแบบนี้แล้วผู้หญิงจะต้อง ไม่ทำอะไรเลยอะ
อืม
ไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะเรารู้ตัวเองว่าเรามาอยู่ในจุดนี้ได้เพราะตัวเราเองแล้วเราก็รู้ว่าเรามีดีอะไรอะ มันทำให้เรารู้คุณค่าในตัวเองเว้ย ว่าคนคนนี้เขาควรจะมาอยู่ในชีวิตเราไหมเขาพร้อมที่จะมาอยู่ในชีวิตเราไหมแค่อะไรเล็กๆอะออกไปทานข้าวแล้วถ้าเขาอะมาขอให้เราจ่ายคนครึ่งครึ่งนะอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ ผิดปกติไหมก็ไม่นะยูสามารถถามได้แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับฉันไง
อืม
เพราะว่าถ้า you offer ที่จะพาฉันไปทานข้าวอะ
อืม
แล้ว you จะมาบอกว่าโอเคแบ่งกันนะหารกันกินด้วยกันน่ะอย่า what หมายถึงว่าเอากูไปกินคนเดียวอย่างเงี้ยถ้ารีบไปกินคนเดียวลี่ก็จ่ายเองได้ปกติมันสื่อให้ถึงหลายๆอย่างอะ
เออเออเออเข้าใจ
เออ ผู้ชายที่เขาอยากดูแลเราจริงๆเขาจะไม่มานั่งถามว่า ไปกินน้ำคนละแก้วแบ่งกันจ่ายไปกินข้าวคนละจานแบ่งกันจ่าย เขาต้อง cover ถ้าเขา offer ที่จะพาเราไปนะเขา
ใช่ถ้าเขาเป็นคนที่ offer
ใช่
ใช่ถ้าเขาเป็น
ของเราอะเออแบบถ้าเราออกไปกินหรือเรารู้จักกันมาในระดับหนึ่ง แล้วเราไปกินร้านนี้แล้วเรานึกถึงเขา
อืม
เออกูก็แบบอยากจะซื้อไปฝากเขาหรืออะไรคือมันแบ่งปันซึ่งกันและกันแต่ถ้าหมายถึงว่ามันอยู่ในจุดที่เขาจะต้องมาถามกูว่า โอเคหารกันครึ่งครึ่งนะอย่างเงี้ยมัน what อะมัน อะไรวะอย่างเงี้ยเออเข้าใจไหม
มันแบบ you can be my friend you know what I mean
ใช่คืออันเนี้ยคือยูไม่สามารถดูแลฉันได้แหละ
ว่า ใช่เป็นเพื่อนกัน
อืมอันนี้พูดถึงในจุดที่เราจะต้องเจอใครที่เราคิดถึงอนาคตแล้วนะ
เออใช่
เพราะว่าการที่เราอะมีใครอยู่อะแล้วเขามันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแลเราได้ในจุดนั้นอะ
อืม
มันทำให้กูรู้สึกว่าแล้วในอนาคตล่ะ
อืม
เขาพร้อมที่จะมาดูแลไหมหรือว่าเขาอะอยากมาดูแลอยากมาอยู่กับฉันตอนนี้เพราะว่า มันสบาย เพราะว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเยอะไง
อืม
ออกไปกินออกไปใช้เวลาด้วยกัน ก็ต้องแบ่งกันครึ่งครึ่งอะมันสบาย อืม
เห็นด้วยนะจ๊ะ
แค่นั้นเลย
เห็นด้วยนะจ๊ะ
อยาก ไม่ได้คิดถึงว่าในอนาคตเขาจะต้องดูแลกูนะแค่ในตอนเนี้ยมันทำให้เขามีใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่ต้อง ทำอะไรมาก
อืม
อืมประมาณนั้น
ไม่ต้อง put any like effort เลยอะ
ใช่
ไม่ทำเฮียอะไรเลยอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะจ๊ะถ้าอยู่เป็นคนชวน make sure you have like
อืม
you ready to spend
ใช่ถ้าอยู่ต้องการใครที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตอะ
because you're the one who yeah
อยู่ต้องมั่นใจว่าอยู่ดูแลเขาได้
ใช่
นั่นเลยอืม
เพราะว่ามันบอกผู้หญิงได้หลายๆอย่างไงว่าแบบความมั่นคงของเธอคืออะไร
ใช่
ความเป็นไปได้ในอนาคตมันจะเป็นยังไงเพราะว่าผู้หญิงมันคิดซับซ้อน มันคิดไปลึกกว่านั้น
ต้อง ใช่
มันไม่ใช่แค่มันนี่
ใช่แล้วลี่ก็เชื่อว่าผู้ชายทุกคนน่ะถ้าเขาจะอยากดูแลใครสักคนหนึ่งคือแบบคนเนี้ย
อืม
your dream girl อะ ผู้หญิงในฝันของฉันน่ะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้เว้ย
เออ
ข้อต่อไป
living life without purpose
อือหือ
คือผู้ชายที่ใช้ชีวิต แบบไม่มีจุดมุ่งหมาย
อืม
เออ คือเป้าหมายในชีวิตของเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะอาจจะแบบเริ่มจากอะไรเล็กๆเช่นแบบว่าเขา สมมติว่าเขาชอบไปยิมมากๆฉันอยากเห็นผู้ชายที่มีความตั้งใจที่จะไปยิมแล้วก็มี discipline ตรงนั้นมันคือทำให้เขา เอ่อเป็นผู้ชายอะเข้าใจปะ แล้วมันเหมือนกับว่า เวลาเราเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตอะเราต้องการที่จะ rely on เขาอะมึง
อือหือ
การที่เขามี discipline การที่เขามีแบบว่า behavior ที่จะ bring himself to do something that he want to มันเหมือนกับแบบ บอกกูว่าเขาแบบ มีความมุ่งมั่นอะ
อือหือ
เออ
Yeah
พอแบบพอผู้ชายมีความมุ่งมั่นมันเหมือนอะไรที่แบบว่าเออโอเคคนคนเนี้ยมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ไม่มีอนาคตอะ
ใช่
เออเริ่มจากเรื่องเล็กๆเลยนะกูไม่จำเป็นต้องแบบไปบังคับให้ผู้ชายไปมีเป้าหมายของเขานะหมายถึงอันใหญ่ๆอะคือหมายความว่าแบบอันเล็กๆแล้วกูสัมผัสได้เห็นได้แค่นี้เลย
ต้อง yeah เพราะว่า how we do one thing อะ is how we do everything เลย
Yeah ใช่ใช่
อืม
มันโชว์ everything เลย
ใช่
ว่า like behavior เขาเป็นยังไง
อือหือ
อืมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แบบผู้ชายที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยในชีวิตอะ big red flag สำหรับกู
Yeah เหมือนกัน
เป้าหมายก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอุ้ยกูจะต้องมีเงินเป็น10 ล้านทำงานแบบอย่างควาย <laughs> พอพูดกันว่า ทำงานอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ แค่มีแบบเป้าหมายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆแค่นั้นมันก็ charming แล้วว่าแค่นั้นมันก็แบบมีเสน่ห์ของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณเนี้ยมั้ง
อือหือ
ข้อต่อไปจ้ะ
ของกูจะเชื่อมกับของมึงในข้อนี้
อืมยังไง
ก็คือ red flag ของกูในข้อนี้คือคนที่เขาตามติดตลอดเวลา
Damn
ตามติดตามแย โทรทำอะไรอยู่ไหนจะไปนี่จะไปนั่นเขาก็ต้องตามเขาต้องอยากจะมาอยู่ด้วยตลอดเวลา
อืม
แบบนี้มันสื่อถึงว่าเขาไม่มีอะไรในชีวิตอะ
อืม
เออคือหมายถึงว่าเรา
อืม
appreciate เขานะเราชอบนะที่เขาจะมาดูแลเราอะ แต่มันก็ต้องมีขอบเขตมันก็ต้องมีอิสระ
อืม
มันก็ต้องมีเวลา
Oh my gosh, I hate that.
เราจะทำอะไรเพื่อตัวเราเอง ด้วยคือเหมือนอย่างกูอะ กูทำอะไรด้วยตัวเองได้อยู่แล้ว
อืม
แต่คือถ้ามันมีคนเข้ามาแล้วมันทำให้มาช่วยให้เราแบ่งเบาภาระหรือแบ่งเบาอะไรที่มัน ที่เรารับไว้คนเดียวแล้วมันหนักหน่วงอะ เรา appreciate เขามากนะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นในจุดที่เขาอะแบบไม่มีอะไรในชีวิตเลยอะ คือเช้ามาก็จะมาอยู่กับกูแหละเย็นมาก็จะมาอยู่กับกูแหละเที่ยงก็จะมากูจะไปทำอะไรกูจะไปอยู่กับใครจะ เขาต้องมาอยู่ด้วยตลอด
ชอบ อืม
คืออันนี้ไม่ได้ มันหมายถึงว่าเขาไม่ได้เขาจะไม่ไปทำอะไรเหรอในชีวิตเขาอะ
อืม
แค่แบบโอเคจะไม่ไปหาเพื่อนบ้างเหรอไปอยู่กับเพื่อนอยู่บ้างเหรออย่างเงี้ยแบบถ้ากูออกไปกินเพื่อนกินข้าวกับเพื่อนกูอะก็จะมากับกูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ไปกับเพื่อนมึงไหม
Why Why
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีสเปซให้กันบ้าง มันไม่มีอิสระให้กันน่ะกูโคตร value freedom อะใน relationship อะ
อืม
เออ อืมประมาณนั้นแหละแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เรารู้เลยว่าเขาไม่ได้มีอะไรในชีวิตเขา เขาไม่มีอะไรที่มันไปทำให้เขาไปโฟกัสในสิ่งที่เขาจะต้องทำเหมือนอ่ะมึงเหมือนมึงพูดว่า ไปยิมอะ
อืม
เออแค่ถ้าเริ่มในจุดนั้นโอ้ฉันจะต้องไปยิมนั่นก็หมายถึงว่าเขาอะ working on himself on that part too อะ แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่กับกูในตอนนั้นเพราะเขาจะต้องไปยิมเหรอหรือเขา
อืม
เออไป hang out กับเพื่อนบ้างเหรอไปทำงานเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ต้องมาโฟกัสที่กูอะ
อืม
get ปะเออแต่ว่าถ้าโอเคมีเวลาแล้วมาดูแลกันหรือดูแลซึ่งกันและกันอันเนี้ย
อืม
มันปกติอยู่แล้วในความสัมพันธ์แต่หมายถึงว่าตลอดเวลาโทรตามตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแค่โทรตลอดเวลาก็ไม่ได้แล้วกูอะ
ไม่ชอบอืมไม่ชอบไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าตื้อเกินไปต่อแยเกินไปก็คือแบบกูไม่ชอบเหมือนกัน โอเค next abusive
อะ hell no
Oh my god ก็มันที่จริงมันลิงก์กับข้อหนึ่งนะ
อือหือ
ที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะ คือคน abusive คือคนที่แบบใช้ คำพูดที่มันรุนแรงการกระทำที่มันรุนแรงหรือว่า ชักจูงคน ให้ทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ feel แบบ narcissism อะ
อือหือ
มาบงการชีวิตมึงไปซะหมดเลยถ้าไม่ได้อะไรตามดั่งใจที่เขาต้องการอ่ะ เขาจะเริ่ม lose temper
อือหือ
นะพอ lose temper แล้วก็จะเริ่มมี bad behavior ที่มันโชว์ขึ้นมา
คือ
เออ
มันลิงก์กันไปหมด
ให้มันลิงก์กันไปหมดไอเนี้ย
ถ้าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้เริ่มจากตรงนั้นเนาะมันจะ
Yeah
build resentment อะมันจะทำให้เกิดความไม่พอใจ
yeah ใช่ใช่
แล้วถ้าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์เขาได้มันเกิดความไม่พอใจ ไม่สามารถควบคุมการกระทำได้ละทีเนี้ย
no
เออมันทำให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นอะเป็น step ของมัน อืม
ใช่ แล้ว ขั้นที่รุนแรงที่สุดก็คือคนที่เริ่มลงมือทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เคยเจอมาในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับฉันมันคงจะแบบ fuck this is unfair คนเป็นคู่กันต้อง respect กันมึง
ต้อง
ใช่ respect ทุกอย่าง respect เขาทั้ง body mind soul ทุกอย่าง ผู้หญิงมันบางที independent woman they act like they are strong คือผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอะเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งนะแต่ที่จริงแล้วอะ เขาก็คือผู้หญิงอะมึงในใจลึกๆเขาบอบบางอะ
ใช่
อันนี้กูแทบจะมั่นใจเลยว่าผู้หญิงทุกคนอะมีจุดจุดนั้น ในตัวของตัวเองว่าแบบตัวเองบอบบางขนาดไหนอะไรเงี้ย เออแค่แบบไม่รู้หรอกว่า independent woman คนนั้นอ่ะเขาจะ แสดงออกมาว่าเขาเข้มแข็งขนาดไหนอ่ะแต่ถ้าเขาเลือกที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะมึง เขาต้องการคนนั้นอ่ะเข้ามา protect เขาด้วย
แล้วอย่างผู้หญิงอะมันเราเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า ในความ
เออจริง
อะ
เออ
เราก็ต้องการคนที่เขาอะต้องมาปกป้องเราไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่อนแอลงด้วย
ใช่ แล้วการกระทำของผู้ชายที่เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือว่าเริ่มลงไม้ลงมืออย่างเงี้ยมันเป็นการกระทำที่แบบ ทำให้เราปลอดภัยตรงไหนวะในชีวิต
ใช่ จริงถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยกับทุกอย่างอะ
เออ
มันคือเหมือนใช้ชีวิตด้วยความกลัว
อืม
แล้วคิดดูถ้าคนที่เราเลือกเข้ามาอยู่ในชีวิตเป็นชีวิตคู่เราคนคนนั้นทำให้เราไม่ได้รู้สึกปลอดภัยแล้วเราทำเรากลัวอะ
อืม อืม
โหมันคงทรมานมากอะ
จริง
อืมไม่ว่าจะรักแค่ไหนนะถ้าเขาวางมือและ เขาใช้กำลังเขาทำลายร่างกายไม่ว่าจะเกิดจากจุดที่มันเล็กน้อยอะ
อืม อืม
เดินออกมาเถอะ leave
กำลังใจให้นะคะไม่รู้ว่าใครอยู่ในจุดนี้หรือเปล่าแต่ว่าแบบเดินออกมาเลย
ใช่
อยู่คนเดียวปลอดภัยกว่าก็คือแบบไม่จำเป็นต้องมีใครแล้วค่ะ
ถ้าอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเรากลัวบางคนอะมึง อยู่ในความสัมพันธ์ที่โดนทำร้ายร่างกายแล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาต้องทนอยู่อะ เหมือนโดนขู่ว่าอะถ้ามึงเลิกกับกูนะมึงเจอหนักกว่านี้แน่
อืม
อยากให้มั่นใจว่ามันมีคนอยู่กับเรา ข้างๆเพื่อนเหรอครอบครัวเหรอ
ใช่
มันจะมีคนช่วยเรา อย่าไปกลัวมันมากไอ้นั่นอะ
จริง
<laughs> ถ้ามันเกิดขึ้นนะเราต้องคิดว่าเราต้องพร้อมสู้
ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างๆก็คือมีตำรวจนะคะ
อือหือ
เออ
เชื่อว่ามันจะมีทาง ให้เราอะออกมาได้อะที่เราไม่ต้องไปทนอยู่แล้วเราต้อง
ใช่ทุกคน
ทำอะไรแบบนั้นอะ
โอเค
โอเค ข้อสุดท้าย
intense มาก
jealousy in a relationship
no no
คือในจุดนี้อะความอิจฉาหรือว่าริษยาในจุดเนี้ยเราไม่ได้หมายถึงว่าโอเคเขาจะมาอิจฉาเราเพราะว่าเราอะแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นนะไปเจอนะหรือเราทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจว่า เออแบบเราจะนอกใจเขาเหรอหรือว่าเราจะไปมีคนอื่นเหรออะไรแล้วเขาอิจฉาไม่ใช่แบบนั้นนะ
อืม
แต่ในจุดนี้อะพูดถึงการที่เรา put all the work การที่เราทำอะไรเพื่อตัวเราเองอะ
อืม
แล้วเราอะ achieve something in life อะได้รับอะไรดีๆในชีวิตเราประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่งที่เราอะพยายามทำเต็มที่กับมันอะ
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเขาอิจฉาที่เราอยู่ในจุดนั้น
อืม อืมโอ้
no เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยในตัวเองเว้ยมันหมายถึงว่าเขาไม่อยากเติบโตไปกับเราอะ
yeah right
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเติบโตไปมากกว่านี้ถ้าเราจะทำให้คนที่เรารักอะ ไม่มีความสุขอะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอะก็
อืม
slow down อนาคตของเราเหมือนกันอะ กับการที่เราจะก้าวไปในจุดที่มันสูงขึ้นได้เรื่อยๆอะมันทำให้เรารู้สึก
yeah
แย่กับตัวเองอะ
partner มันต้อง support กัน
ใช่
ไม่ใช่แบบมีความอิจฉาริษยากัน นึกภาพไม่ออกเลยอะลี คนมันจะมาอิจฉาแฟนตัวเองเพื่ออะไรวะในเมื่อถ้าแฟนของมันเองมันประสบความสำเร็จอะคนที่จะอยู่ข้างๆคนคนนั้นอะก็คือมึง
เพราะว่าเขา insecure ไงเขารู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเขาเองไงเพราะอะไรเพราะว่าเราอาจจะไปจากเขาไง
แล้วมึง จะไปทำอืม อืม อ่าโอเค
ใช่แต่ว่าแต่พูดตามตรงเลยนะว่าถ้าอยู่กับใครอะ ที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยว่าถ้าเรามีดีอะแล้วเราจะออกไปจากเขาอะออกเถอะ
อืม
คนที่มันจะอยู่ด้วยกันได้มันต้องอยู่ในจุดเดียวกันเกด
อืม
มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้ามึงอยู่ตรงนี้อะแล้วเขาอยู่ตรงนี้อะมันไม่มี balance ไง
อืม อืม อืม
อุ้ย
อืมอืมเข้าใจ
แล้วไม่ได้หมายถึงว่าเขาอะไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเราต้องการ
อืม
partner ที่จะทำให้เราอะเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
จบ อืม
ถ้าเขา happy ในจุดอะที่เราอะอยู่อะเขาก็จะ push ตัวเองเหมือนกันที่จะมาอยู่ในจุดนี้
ใช่
แล้ว
ใช่ใช่
แล้วอย่างที่มึงอะพูดถึงข้อที่สองของมึงว่าถ้าเขามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขานั่นก็สามมันก็หมายถึงว่าเขาอะ พัฒนาตัวเอง
มีเป้าหมายในชีวิตใช่ใช่
ใช่แล้วต้องอยู่กับคนที่เขาอะมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆถ้าเราเป็นคนแบบนั้น
เออก็จริง
แล้วมันจะทำให้ชีวิตคู่อะมันไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันดีขึ้นไปด้วยกัน
ใช่
อืม มัน
100% ค่ะทุกคน Oh my god ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามันเป็นอะไรที่มันอะไรกันไปหมดเลยเนาะ
ใช่
ผู้ชายในอุดมคติของผู้หญิงอะ มัน complicate ไหมมันซับซ้อนไหมมันก็ไม่นะ แค่แบบผู้ชายต้อง work on themselves hard a little bit know what to do.
กูว่าทุกคนนะ standard มันไม่เหมือนกัน
Wow.
เพราะว่าบางคนเขาอาจจะชอบคนที่อารมณ์เสียง่ายก็ได้นะมึง มึงไม่ชอบคนที่เขาอะ control ตัวเองไม่ได้แต่บางคนเขาชอบคนที่ เขา control ตัวเองไม่ได้เพราะบางทีเขาก็อยากจะเป็นคนที่ไป comfort คนแบบนั้น อ่ะผู้ชายที่เขาอยากจะมาอยู่กับเราตลอดเวลาหรือเอาเราไปอยู่ด้วยตลอดเวลาแล้วเราเป็นผู้หญิงที่แบบโอเคเราอยากจะไปอยู่กับแฟน
อ่าเออ
เขาก็จะไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ สำหรับเราอย่างเงี้ยสำหรับกูอ่ะกูไม่ได้ไงเพราะว่ากูมีอะไรต้องทำในชีวิตเยอะเหมือน
อืม
มันก็เลย
อืมอืม
ไม่อะไรกันอ่ะ
อืม
อืมแค่ต้องรู้ว่าตัวเองอะต้องการอะไร
รวมกันทั้งหมดคือหก
ใช่
สมมติว่าคนละห้าคือ10ไม่มีแล้วผัว
ก็นี่ไงคะทุกวันนี้เห็นป่ะเห็นหรือเปล่าเนี่ยมีไหมเนี่ย
<laughs> ไม่มี Don't lower your standard. Do not
ใช่
lower your standard.
ใช่มันจะมีคนที่สำหรับเรา
อืม อืม
อืมมันจะมีต้องเชื่อ
บอกตัวเอง
เอาปลอบใจตัวเองอยู่ปะ
<laughs>
ที่โสดอยู่ทุกวันนี้หรือที่ไม่มีใครหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายถึงว่าเราอะไม่มีใครเข้ามานะหรือว่าเราไม่สามารถหาใครนะแต่
อืม
เราไม่ได้อยากมีไง
อืม
เราไม่ได้มองหาไงเออเรา happy ในจุดจุดนี้
อืม
because being single is a choice จริงๆเข้าใจก็คือวันนี้เลยอะ
อืมอืมอืม โอ้โห
เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆเราไม่ต้องการเว้ย แล้ว
ถ้างั้น no point.
Red flags ที่พูดมาเนี่ยอาจจะ ไปตรงกับคุณผู้ชายหลายๆคน ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะถ้าเขาได้มาฟังมุมมองพวกเนี้ย เพราะเขาอาจจะได้แบบอ๋อ
อืม
realize ไงก็ตระหนักถึงว่า เออฉันอาจจะต้อง ปรับเปลี่ยนสักหน่อยหรือเปล่าถ้าฉันอยากจะอยู่กับคนแบบนี้
อืม
ทุกอย่างอะมัน work on it ได้เว้ย ไอ้ข้อเสียที่เรามีอะเราเป็นมนุษย์อะมันแก้ไขได้
อืม ใช่ใช่
แต่เราอะอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นไหม
อืม
อืม
คำถามคือถ้าสมมติว่าผู้ชายเป็นแบบ ก่อนที่จะมาเจอมึงอะเขาแบบ red flag เลย แล้วทีนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อมึง มึงเอาปะ
มันต้องดูมันต้องใช้เวลา
ว้า
แต่กูไม่ได้กูจะไม่อยู่ในจุดที่กูจะต้องไปสอนอะไรเขา
ว yeah no
no กูไม่ได้เป็นแม่คนอะ แล้วการที่เขาจะมาเป็นสามีกูอะกูต้อง
อืม
make sure ว่ากูเป็นภรรยาเขากูไม่ได้เป็นแม่เขามึง get ปะ
เออ
เออกูอยากมีสามีกูไม่ได้อยากมีลูกอะถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะแก้ไข
เออ
prove it
อืม
โชว์ให้เห็น ทุกการกระทำมันสื่อถึงทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่แบบโอเคฉันเปลี่ยนแล้วนะมาพูดบอกฉันเปลี่ยนแล้วนะอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่เห็นเลยอะว่าเขาเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม อืม อืม
prove it และฉันเชื่อมั่นว่าผู้ชายอะ เขาอะทำได้หมดแหละถ้าเขาจะทำอะ
อืม
มัน take an action อยู่แล้วความเป็นผู้ชายอะลูกผู้ชาย
อืม อืม
ถ้าเขาคิดที่อยากจะทำนะมันแค่นี้เลยอะ ทำ
เนาะ
ทำหรือไม่ทำ that's it ความคิดผู้ชายนะมันตรงอะ ถ้ากูอยากทุ่มเทกับตรงเนี้ยกูทำก็คือกูทำถ้าเขาไม่ได้
โอเค
take an action หรือ prove อะไรนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไอ้คำที่เขาพูดอะมันไม่ match กับการกระทำทีเนี้ยคุณผู้หญิงก็ต้องมานั่งคิดดูแล้วนะคะว่ายูควรจะเชื่อคำพูดของผู้ชายคนนี้ไหม
เออ Wow.
อืม Yes
Not easy. She's not easy.
แล้วคุณ แล้วคุณผู้ชายนะคะถ้าการกระทำมันไม่ match กับคำพูดอะแล้วคุณทำลายความเชื่อใจนี้ของคุณผู้หญิงไปอะ
อืม
ยากแล้วนะหลังจากนั้นอะ ฉันไม่เชื่อแกแล้วอะแกจะพูดอะไรฉันไม่อยากเชื่อแล้วอะแล้วทีเนี้ยไอความเคารพที่ผู้หญิงมีให้ผู้ชายมันลดน้อยลงเลย
อืม จริง จริง อืมการไม่ respect กันใน relationship คือแบบพัง
ไม่ได้ ใช่กูต้องอยู่กับคนที่กูอะเคารพเขาเพราะถ้ากูไม่เคารพเขามันไม่มี
เออ
no point
Yeah, you can be my friend, not partner.
ก็ EP ที่10นี้นะคะ Six Red Flags สำหรับสองสาวคอมะนะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy happy นะ แล้วก็ ข้อไหนตรงกับสาวๆ ก็คอมเมนต์บอกนะ หรือว่า red flags อะไรที่เป็นของสาวๆ ที่สาวๆแบบอีอะ
อืม
นางคนนี้ฉันไม่ได้เลย ฉันไม่ได้เลยเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันนะ เผื่อแบบเรามีข้ออื่นๆด้วยเผื่อตรงกัน
Yeah.
ก็คอมเมนต์เมาส์กันฉันก็จะคอมเมนต์ตอบรัวๆ
Oh,
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
เลย
กดแชร์ copy link นะ ไปแชร์ทุกช่องทางเลย Facebook Instagram เหรอ TikTok ฉันไม่รู้แชร์ได้หรือเปล่า
<laughs>
กด subscribe ด้วยนะ ฝากติดตามสองสาวคอมะด้วยนะคะ แล้วก็รอดูกันนะว่า EP หน้าเราจะพูดถึงอะไรกัน
บายจ้าขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ปุย